พระอนุรุทธะ
เมืองปาวาระเจดีย์สถานที่ปลงสังขาร
บริวารทั้งหลาย พระองค์ก็ตำหนิออกไป
ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พญามารว่า
เมื่อ สองพัน
เดินทาง
ห้าร้อย หกสิบเจ็ด ปีที่ผ่านมา
ต่อมาพระก็
ตอนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังมีพระชนอยู่ ได้เดินผ่าน มายังปาวาลเจดีย์หรือเมืองไวสาลี ก็ได้มีพญามาร อาราธนานิมนต์ ให้
พอในเมื่อมาถึงที่ตรงนี้แล้ว
สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ด้านตอนนี้มีขึ้นมาใหม่นะครับที่จะถูกด้านหัวมือนี่เรามองเห็นเนี่ยนี่ก็คือจุดที่
เข้าสู่ปรินิพพาน พระพุทธองค์ท่านก็ ทรงรับ
รัฐบาลทางฝ่ายเมือง
คำขอ
นะ
ของพญามาร
หรือว่าวัดในไวสาลีเมืองไวสาลีเนี่ยจะขอพระบรมสารีริกธาตุซึ่งอยู่ที่
อีก สามเดือน
นี้
ข้างหน้า
ซึ่งเคยเอาไปเก็บไว้ที่ปัตนะ
จะเข้าสู่ปรินิพพาน
เมื่อถึง เวลา เขาเรียกว่าไว้ที่เดิมนั่นเอง ที่ตรงนี้เป็นที่ของชาวบ้านก็ได้ขอเวรคืนทั้งหมด
กระผม และหมู่คณะ พร้อมกับครูบาอาจารย์
รัฐบาลเมืองปัตนะ แล้วก็รัฐบาลของ
ก็ได้ ได้มากราบ
ระหว่างเมืองไวสาลีปรึกษากัน
สักการะ
แล้วก็ได้ขออนุญาต
สถานที่สำคัญของชาวพุทธ
ขอเวรคืนเพื่อจะทำพระบรมสารีริกธาตุเห็นสถูปไหมครับตอนนี้กำลังก่อ
ที่เมืองปาวาระเจดีย์
เขาบอกว่าถ้าคุณอยากได้พระบรมสารีริกธาตุมาไว้บ้านเมืองของคุณขึ้นชื่อว่าเมืองไวสาลีเนี่ย
พร้อมกับฟังคำบรรยายของ ครูบาอาจารย์ท่านบรรยายให้ฟัง
คุณต้องทำให้สม ถ้าคุณทำที่วางไม่สมไม่เหมาะสม
ความเป็นไปเป็นมาของในครั้งพุทธกาล
เราจะไม่สามารถมอบพระบรมสารีริกธาตุให้เมืองไวสาลีได้ นะ ใช่ เพราะว่าอะไรเพราะว่าสุสุนาคเนี่ยเป็นคนเมืองไวสาลีแล้วต่อมาลูกตนเองเนี่ยย้ายไปที่ปัตนะ อ่าพอย้ายไปที่ปัตนะแล้วก็ได้เอาพระบรมสารีริกธาตุในยุคของพระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ย อ่ายุคของพระเจ้าอโศกมหาราชไปไว้ที่ตรงนั้น อ่าเพราะว่าพระเจ้าอโศกมหาราชได้รวมไป ไว้ที่ตรงนั้นแล้วแล้วปฏิการเวลาล่วงเลยไปถึงจุดหมายของมันก็จะได้อันคืนพระบรมสารีริกธาตุมาไว้ที่เมืองไวสาลีซึ่งกำลังก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาในตอนนี้ ทั้งหมดนี้ก็คือจุดที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา พระองค์หลังจากที่ทรงรับประทานอาหารในตอนเช้าในที่ป่ามหาวันโน้นนะครับ แล้วก็ชวนพระอานนท์ว่าอานนท์ไปไปเดี๋ยวตถาคตพาไปพักผ่อน โน่นที่ป่าบาลเจดีย์ พอมาที่ตรงนี้พระยามารก็เลยมานะครับ มารับพอในเมื่อพระยามารมาแล้วอ่าไปไปไปอยู่ทางที่มีร่มครับ เออ ไปอยู่ทางมาอยู่ทางด้านที่มีร่มจะไม่ร้อน
นี่คือจุดที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระพุทธองค์ก็บอกว่าดูก่อนนะ
รับ คำกราบอาราธนานิมนต์ของ
ทำงานมาเหนื่อยแล้ว
พญามารนะครับ
ทำงานมาเหนื่อยมาก ไปพักผ่อนก่อน
ที่มาอาราธนาให้
พักผ่อนพักผ่อนตถาคตก็จะนั่งพักผ่อน
พระสมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
มารก็เข้ามา
เราเข้าสู่ ปรินิพพาน นี่ก็จะเป็นสถานที่โดยรอบนะครับก็จะมีดอกไม้ ที่ปัจจุบันนะครับ ที่ คน ที่อินเดีย หรือน่าจะเป็นรัฐบาลนะครับ เขามาทนุบำรุงรักษาสถานที่นี้ไว้แล้วก็ปลูกต้นไม้ล้อมรอบ ก็ดอกไม้ก็สวยงามมากครับแล้วก็ ชาวพุทธ หรือชาวไทยเราหรือชาวต่างประเทศต่างๆนะครับ ทั่วโลกนะครับที่มากราบสักการะสถานที่ สถานที่นี้ ก็ มาชมดอกไม้บ้าง พอ สวดมนต์สวดอะไรเสร็จก็มาชมดอกไม้ครับขอกราบลาก่อนนะครับสวัสดีครับ